สบายดีพี่น้องสบายดีบุตรกูทุกคนนะพี่น้อง สบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเท็นพี่น้องมื้อนี้กันนะ
สบายดีพี่น้อง
สมมุติกำลังก่อเตาเฮ็ดหยัง
ย่างเป็ดพี่น้อง
ไอ้ย่างเป็ดย่างบัดนี้
ย่างเป็ดสลอง1,000 ซับพี่น้องเลย้
โอ
สมวยหอน1,000 ซับกับสลองพี่น้องที่สัญญาไว้ว่า ที่สัญญาไว้ว่าสิสลองอันเป็ดมีปีกกับอัน
ก็ขอขอบคุณ
เรียกว่ามีอัน
พี่ป้านะเบิดสุขสักคนเนาะที่ซอยด้านซอยแซ่ซ่องสาวมวยเนาะ
เนาะ ก็ขอบพระคุณอะไรเนาะพี่น้องที่ว่าติดตามกันมาโดยตลอดเนาะให้กำลังใจกันมา ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยตื่นตันหลาย
สันทน
<laughs> ได้ชิบอกอีหยังพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณอีกครั้งนั่นแหละ
<laughs> อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับไปกดติดตามช่อง
อย่างเป็ดพี่น้อง
ไอ้สาวมวยเนาะ
น้องมวยจ้ะ
น้องมวยฮู้
เปลี่ยนตัวได้กัน <laughs> พอยากได้พี่น้องเอ้ย
สาวมวยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ แทนเมตาพี่น้องว่าสาวมวยนะ พอเมตาตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับ ลูกสะใภ้เพิ่นไปคลอดลูกเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาหาซุมเฮาหั้นนะ
2-3 มื้อเราไปจักเราไป
โอ้เตาพี่น้อง เพิ่นก็จัดเป็ดไป2 โตเนาะสู่ไอ้ปิ้งสู่ทีมงานเพิ่นนั่นแหละ
ดู แต่ทีมงานก็ยังมาบุครบพี่น้องเอ้ยปิ้ง
เพิ่นก็เว้ากันไว้ว่าคันฮอด10,000 ซับเพิ่นก็สิฉลองคุณเจแสดงขึ้นมานั่งทางแต่พี่น้อง
สวัสดีพ่อพี่น้อง
มันมาตั้งแต่จังโมงมื้อนี้เฮ้ย
8 โมงอยู่เลย มื้อนี้บอกว่า6 โมง8 โมงอยู่
8 โมงกลางคืนอีก พี่น้องเอ้ย2 ทุ่มเจอกันนะจ๊ะ ร้านเดิมจ้า
จ้า
เดี๋ยวสมวยก่อเตามันติดกับพี่น้องเอ้ย กำลังย่างเตาแรกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกว่าสิย่างอยู่ในเฮือนเพิ่นว่ามันแดดแห้ง แดดส่องตา สงสัยสิบ่ค่อยมั่นปานใดมื้อนี้เนาะเฮ้ยเจ๊
จับเห็นบ่
บ่เป็นหยังก็เห็นก็ได้เฮ้ย
ป๊าดมันน่ากินแต่เนาะพี่น้อง
สีสันเนาะพี่น้องเนาะแบบแค่ลงเตาแรกนั่นนี่นะ จ้ะ จัดไปจัดเต็มเจ๊กับเราเอ้ยน้ำเก๊กฮวยนะมึง
เมตาเอ้ยถิ่มลูกไผ่
เมตาทีมลูกพระเอา <laughs>
เป็ดเขาบอกเกลือมันประมาณ
เมตาโอ้ยอยากมากว่ะสัน
คือสีอย่างที่ห่อนี่เลยนะ
อยากมาก อยากมากเอ้ยเห็นได้ เห็นได้อะไรวะสัน ขีบก็จนหมดแต่ถ่าย เป็นห่วงลูกเมื่อวาน ไผสิมีกระจิกกระใจเนาะ ลูกห้องโอ้ยโอ้ยอยู่เจ็บนะ เกเกาเหลาจ้าอีเสี่ยวมาเด้อ มาสลองน้ำเขาเด้อ แฟดโลดจะของเป็ด น้องมวยสลองพี่น้อง หายากก็เรา สีสันไหนละเจ้เริ่มแดงแล้วเฮ้ยข้าวเดียวอ่ะเสี่ยว
สมบัติสมบัติซีอิ๊วขาวอะไร
สีดำ เพิ่มสีสันนี่พี่น้อง
เออกูเพิ่งจะหูสูเฮ้ย จะหนาจะไปเฮียนเฮ้ย
มักปลามักยังคือกันมันแหละ
อันมันมีหูถั่วเรื่องนั่นเลยเนาะ
ซีอิ๊วดำ
ถั่วย่างๆมันบอก เออ
ผัดกะเพรากะเพรา เจสะเด็กเพิ่นบ่ฮู้สูตรพี่น้องเอ้ย เวลาผัดกะเพราอะไรเจเฮาก็ใส่หั่นเด้สีสันมันก็เป็นตาแซ่บ
เออกูบ่ได้ใส่จักเทื่อเฮ้ย
โอ้ย
แล้วพอมันจังบ่อยากแซ่บปานใด
เพิ่นแนว สีสันมันก็สิขาวขึ้นแหลนเฮาบ่ใส่นะ
<coughs> โอ้ยแม่นเอ้ยแม่นแม่นแม่น
ใส่เด็กเพิ่นบ่ฮู้อันซีอิ๊วขาวซีอิ๊วอันซีอิ๊วดำนี่พี่น้องเนาะผัดกะเพราต้องซีอิ๊ว
เฮาเคยอยู่ร้านอาหารแต่เฮาบ่ค่อยทำอาหารกินดอกมีแต่แม่งเทนกับเฮีย
<laughs> เฒ่าแก่เฮ็ดให้กินเพ้ย
เฒ่าแก่เฮ็ดให้กิน
พี่น้องเอ้ย
มาหากับแม่น้ำเทนเฮาน่ะเป็นคนเสิร์ฟ
เพิ่นน่ะอยากกินหยังแม่นเพิ่นสั่งเฮาจัดให้ได้เบิดผัดกะเพราหมู
อันที่มากแห้งนะปลาช่อนราดพริก
สุดยอดนะเฮ้ย
แซ่บไปเลยห่อข้าวหอง
โอ้
อุ้ยขี้หอดเลย
ละแบบเวลาเลิกงานเลยพี่น้องลาดเขาคนละกล่องละกล่องเนาะ
สิไปอ้วนได้พี่น้องเลิกงานตีหนึ่งตีสองห่อกล่องข้าวหอง สิมาได้สะ
เดี๋ยวเฮ้ยไว้วันหลังจะมาเล่าเฮ้ยเสี่ยว
เนาะ
<laughs>
เอาหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอพี่น้องเดี๋ยววันมื้อไหนให้เจ๊ว่างๆก็สิมาเล่า อันตอนเหตุงานอยู่กรุงเทพก็เจ๊แสดงเนาะ
แม่น
ว่าเคยผ่านประสบการณ์ยังมาในงานยังเน่มาซั่นเถาะ พอหอมปากหอมคอก่อน ตัดผ้ามาหานบนเฮาปิ้งเป็ดกับพี่น้องเอ้ย
มันคือนานมากแท้เลย
ห้ากับ4 โมง
5 โมงก็มี
บอก
อยู่ที่ด่าน
พี่น้องจ้าเป็นยังไงสีสันพี่น้อง
ทำบ่มีก็จะหายละมาเอาเงินนะเพราะว่ากูอยู่โนนสูงถูกตอนมันตก
สีสันพี่น้องเป็นยังไงเป็นตาแซ่บบ่
ถ้าสั่นก็มาเอิญก็ได้ แล้วเราสิมาอะไรให้มึงโทรมาเพราะว่ากูอยู่โนนสูงเลย
นี่แน่
กินเป็ดเขาก็ฉลองอยู่ตั้งจากกันอยู่
มื้อนี้มาว่างเนาะเจ๊ เตาสองจ้ะท่านผู้ชมจ้ะ บ่ได้กินปิ้งเป็ดย่างเป็ดหมุดจอมาเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ใส่เอือกแล้วไปเห็นน้ำจิ้มพี่น้องทำน้ำจิ้มสามรสจ้ะ เราต้องช่วยกันนะคะจะได้กินไวๆ เอาลูกละ น้องเดือนเฮากำลังซับถาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ให้แม่เฒ่าย่าง
แผนกซับพี่น้อง
แผนกซับ แม่เฒ่าเป็นคนปิ้งเพราะว่าคันร้านซาวปิ้งอาจจะมันใหม่ก่อนสุกว่าซั่น
ใจหอนกูไฟ
มันเป็นกฎบัดนี้นะสลองนั่นแบบว่าครบ 1,000 ซับแล้วสลองมันบ่ พี่น้องเฮาก็อยากสลองเลยเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อให้ฮอด 40,000 ซับไว้ๆเนาะ อยากสลองเต็มที่แล้วเฮาเนี่ย ก่อนสิลงหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะสลองไปแน่ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุงลูก
อีลอยทางนั้นเด้น้องเดือน
สบาย
โอ้ยเสียงพี่น้องแจ้วแจ้ว
ปาก
สอง จ้าน้องมิ้นเด้ ฮะ ฝากกดติดตามส่องให้ลูกล่ะ น้องฝากกดติดตามส่องน้องเดือนหน่อยเด้อพี่น้องได้ยินติ น้องเดือนบอกนะโอ้เก่งเก่งอีหลาเนี่ย
น้องจอยจะกินละ
บ่กินเพิ่นล่ะ
เอาบ่ลูก เอาบ่กินใจบ่
น้องเดือนนะบอกกิน
ลูก ลูก
ลูกมันไม่ทันแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe โกใหญ่ๆว่าซั่นเด้
บ่กินสิลูก
บ่กินเลยน้องมิ้น อยาก
บ่กินบ่ไปยังนะลูกหล่ะเด้อ
ตายเหรอ
พี่น้องจ้า
เพราะว่าถาอ้าวบ่จางเนาะ ว่าถาอ้าวบ่จากจังคำ ฮะ ยัง หมอ
ผู้ใดไหว้ๆล่ะ กระโตกแม่ เต้าที่สามพี่น้องเอ้ยโพดโพ หัวทาบีก็มี
ออกมาแม่ ออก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 อย่าไปลิ้นหน้ามันเปื้อนนะออก อย่าพากันลิ้นหน้ามันเปื้อน
ดื้อเด้อเดือนเด้อ ไปเผาให้เด้อ
หัวทาบีเจเดเจสะเดกของหมักว่าซั่นเด้อ ของหมักเจสะเดกหัวทาบี โอ้ย พี่น้องจ้า โพดโพว่ามันลายเตาที่สามพี่น้อง
สี่แล้ว
ที่สี่แล้วบ่ ที่สี่แล้วพี่น้องร้านซาวที่สี่แล้วพี่น้อง แม่เฒ่าลงลืมแล้ว เร่งมือค่ะ
อย่าง
เครื่องย่าง
สามเตา
ผ่านขึ้นมาเตะเลยพี่น้องบ้านเนี่ย พี่น้องเอ้ยเพื่อได้สิมาสลองกับสาว สาวยังเกาะสมวยบ่ เพื่อได้สิมาสลองสาว สลอง1,000ซับกับสาวมวยกับหมดจอมาเลยพี่น้องเด้อ สีสันเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง ปาโถ มาแต่ดำหน้าบ่สู
สบายดีพี่น้อง มาแต่ดำนาแซงพี่น้องเอ้ย
มาแต่ดำนาแซงโหสาวจ่อยเฮา
สวัสดีพี่น้อง
มาดำนาแซงบ่
คุณแม่เฒ่าบอกว่า เขากินหมดแล้วนะ ทำไมมายังไม่เสร็จเลย ขออนุญาตซิม
จอยได้อะไรเหรอ
มาถ่ายคลิปค่ะ
พูดมาเต็มปากเต็มคอเลยพี่น้องเลย
เคยเห็นเสียป่ะ เข้ามาอีกมุมหนึ่ง คนทำบลาย
ก็ได้ยินเสียงเอียงเออทางไหนวะ
พอ บ่
มวยเอ้ยทั้งกุ้งทั้งหมึก
ตลาดนะ มาเลยเจ๊นะ
แพง นะ ตัวสำเนียง206 มันสั่งปกติที่เขาเคยซื้อ200กว่าบาทสาม
โอ้
ก็เลยบ่ได้กิน
หมูจอมากินน้ำกันเด้อค่ะ อยู่สองสาวมวยเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวลงก่อน โอเคผม ทางห้า
บางพี่น้องให้เบิ่งในกระซ้ำก่อน
พยาบาลกัน
หัวซาบีนี่บ่ต้องอันนี้บ่ เจสายเด็ก
เมื่อบ่
ไม่ละเมื่อนะตุละมันไปให้มันกินนะพี่น้องเนาะหัวซาบีเจสายเด็กมันบอก
เจ้ามันหาไม่
พี่น้องจ้ามาฮอดนี่กับสลาเด้อพี่น้องเด้อ พอกันตอนกินอยู่คลิปสาวมวยเนาะ ดีเพลงเพื่อสักครู่สักคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า